สวัสดีครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นสินค้าที่จะเตรียมจัดส่งลูกค้าเหมือนเช่นเคยนะครับ ที่เห็นอยู่ 4 ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวแรกนะครับตัวนี้นะครับ Levi's LMC นะครับ505นะครับรุ่น 505 นะครับตัวนี้เป็น ผ้าญี่ปุ่นนะครับเป็นผ้าญี่ปุ่นนะครับ ผลิตในตุรกีนะครับนำไปผลิตในตุรกีนะครับเป็นแถบสีน้ำเงินนะครับเป็นแถบสีน้ำเงินนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ LMC นะครับ Levi's LMC นะครับเป็น Levi's อีกสายการผลิตหนึ่งที่ Levi's คัดสรรวัตถุดิบ ที่มีคุณภาพและก็สวยงามมากที่สุดนะครับมาผลิตกางเกงยีนนะครับสำหรับ สาย LMC นี้นะครับตัวต่อไปที่จะเตรียมจัดส่งนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัว 511 Slim นะครับตัวเป็นรุ่นพรีเมียมนะครับตัวนี้เป็น Make in USA นะครับก็เตรียมจัดส่งให้ลูกค้าเหมือนเช่นเคยนะครับรอรับได้เลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปก็เป็นตัวนี้นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ501นะครับเป็น Super Black นะครับตัวนี้เป็น Super Black Stitch นะครับก็จะเป็นคล้ายๆเหมือน Super Black ที่ผ่านการฟอกสีจะอ่อนกว่า Super Black ปกติหน่อยนะครับก็ตัวนี้เลยนะครับสวยงามมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ501 Super Black Stitch นะครับผม ตัวต่อไปนะครับที่จะเตรียมจัดส่งให้ลูกค้าก็ตัวนี้นะครับตัวนี้สวยมากนะครับเป็นผ้า White Oak นะครับสำหรับ 501 ผ้า White Oak ฟอกตัวนี้นะครับผลิตในเม็กซิโกนะครับผ้า White Oak เนี่ยนะครับจะมีลักษณะที่หนานุ่มใส่สบายมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ท่านใดที่ชอบผ้า White Oak นะครับก็อย่าพลาดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นริมแดงด้วยนะครับสำหรับตัวนี้เม็กซิโกนะครับผลิตในเม็กซิโกราคาไม่แรงมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับจับจองเป็นเจ้าของได้นะครับสินค้าก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับท่านใดสนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับติดต่อเข้ามาได้ที่เพจจำหน่ายยีนรีวายนะครับหรือทาง Line @kengstudio นะครับสอบถามได้เลยนะครับอ๋อแล้วก็มีอีกนิดนึงนะครับมีตัวนี้นะครับเป็น 501 2452 นะครับ Super Black Make in USA นะครับมีสินค้าเข้ามาเป็นบางไซส์นะครับท่านใดที่สนใจนะครับรีบ จับจองเป็นเจ้าของได้นะครับเพราะว่าตอนนี้มันเลิกผลิตไปนานแล้วนะครับเพิ่งเราไปหาพวก dead stock มาได้นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับรีบติดต่อเข้ามาได้นะครับเอวที่มีก็จะมีประมาณ 33 34 36 38 เท่านั้นนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้หาไม่ได้แล้วนะครับพวกนี้เป็น dead stock แล้วนะครับท่านใดสนใจรีบติดต่อสอบถามได้เลยนะครับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ